รู้จักกันได้ไงนะครับ ก็จริงๆผมอ่ะเป็น follow ไอ จี เขามาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มีวันหนึ่งเขาลงอะไรนะ
ลง story ไปสอนอค่ะ
แล้วแล้ว
<laughs>
แล้วผมก็เลยทักเขาไปว่า ทักว่าอะไรแล้วนะ
เขาก็เลยทักมาว่าเออเขาเป็นทนายนะเราก็เลยเป็น feel แบบเอ้ยปกติมันไม่มีใครทักมาหาเราแบบจะมาช่วยเหลือเรา
พอทักเขาเสร็จอะย้อนดูรูปเขาไล่ๆลงมา อ้าว จบกฎหมายเหมือนกันนี่ว่า
อันนี้ peak มากเออตลกเราก็เลยเออแบบคิดซะว่าถ้าเขารู้ว่าเราจบกฎหมายเขาน่าจะเขินแน่เลยเราก็เลยพิมพ์ไปว่าเออเออขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยได้คุยนะครับ แต่ว่าคือหาจังหวะแหละ พอเขาลงอะไรเราก็ทักไปทักไปอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบตอบทุก story เขาก็พยายามอยู่ประมาณสามเดือนเราหาคนร่างสัญญาเราก็เลยทักไปหาเขาคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเขาก็จบกฎหมายเหมือนกันนะ เขาก็หาเรื่องแหละ
จริงๆจนถึงแต่งงานตอนนี้ก็ยังไม่ได้สัญสัญญานั้นเลยนะ เออก็แบบว่าอารมณ์เหมือนเขาก็นัดเจอว่าเออวันนี้เดี๋ยวจะมีสัญญาต้องแก้อะไรไหมหนึ่งสองสามสี่สรุปพอมาเจอปุ๊บเอาวันนี้หนูเราไปกินข้าวที่ไหนดีพอกินข้าวปุ๊บทีนี้ยาวเลย
กับคนที่ตรงกับใจไม่ง่ายเลย เธอคือคำเฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคื
จริงๆระหว่างคุยเขาจะเช็คไปเรื่อยแหละครับ แต่เราไม่รู้นะ
โดยการดูดวงค่ะ <laughs> แล้วก็เช็คทุกหมอดูเลยไอ้คนนี้ใช่เปล่าคนนี้ใช่เปล่าจนแบบหมอดูพูดครบทุกคนเอาโอเคคนนี้แสดงว่าเนื้อคู่เราละก็ให้ดวงมันนำทาง
มีฉันมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น ท่ามกลางคนนับพันแต่ฉันมองเห็นแค่เธอ ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานในคำสัญ
จุดที่
ญา
ทำให้แบบว่าแต่งงานกับเขาก็คือ
เธออย่าง
<laughs> อยากร้องไห้ดิเดี๋ยวร้องตาม
ไม่ไม่หนูเนี่ยหนูเนี่ยแหละจะร้อง
<laughs> คือ
คน
อย่างที่บอกเลยค่ะเรามองปลายทางเหมือนกันแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะดูแลเราดี take care เราดีแล้วเขาค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนทุนเดิมเราอยากได้แฟนที่เหมือนพ่ออยู่แล้วแล้วเราเจอคนที่แบบว่าเหมือนพ่อเราอะเขาเป็นทั้งหมดเป็นโลกอีกใบหนึ่งของเราจนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือ safe zone ที่ดีที่สุดของเราอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคนนี้แหละแบบที่เราจะอยู่ด้วยได้
ไหมเธอ อืมอยากจูบเธอทุกคืนเห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์
รู้สึกว่า อยากจะใช้ชีวิตครอบครัวนะครับ แล้วก็เห็นว่าเขาแบบ เป็นผู้หญิงที่เก่ง ดูแลครอบครัวได้แหละ
อืม
ขอบคุณครับที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอบคุณที่รู้จักกันยอมรับในตัวเราได้ทุกอย่าง กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะ แต่เพราะว่า เขารักผมแล้วผมก็รักเขาเนี่ยแหละ เลยมามาถึงวันนี้ก็ขอบคุณครับ รักนะครับ
อยากจูบเธอทุกคืนเห็นเธอตอนตื่นนอนทุก
ขอบคุณพี่ถัดที่ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป็นทีมเดียวกับเราเสมอ <laughs> เออเขาจะอยู่ข้างเราตลอด <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค
ว่าจะไม่ร้องเลย <laughs>